สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วตรงนี้นะฮะเดินทางมาแล้วนะครับ ก็ประมาณสักประมาณ 6 แท่งนะ7แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงนะฮะมีโอกาสจะลงได้อีกนิดนึง หรือว่าจะขึ้นได้อีกนิดนึง เพราะมันเป็นสัญญาณที่เกิดจากการสวนของรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับ เราหรือเรียกว่าเป็นการเบรกย่อเท่านั้นนะครับ กราฟ ก็ปิดเป็นแท่งโดจิเล็กๆไป นะครับ ส่วนวันนี้นะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังเป็นคงรอบสัญญาณที่เป็นเบรกย่อนะครับ ก็คือกำลังสวนทางกันอยู่ หรือว่าการพักตัวของกราฟเท่านั้นนะครับนะฮะดังนั้นนะครับในวันนี้ก็คงจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น ตอนนี้เหมือนจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ก็ไม่ชัดเจน เพราะว่ามันเริ่มออกข้างนะครับ นะฮะถ้าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่แข็งแรงเขาก็จะเริ่ม ขึ้นเนินนะฮะขึ้นเนิน นะฮะแต่ตรงนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่เริ่มคงที่แล้วนะครับส่วนแรงซื้อนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดลงบ้างตามกลไกของตลาดแบบนี้นะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็ยังอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame daily ว่านะครับมีโอกาสที่จะพักตัวก่อนนะครับเพราะว่ายังอยู่ในรอบสัญญาณเบรกย่อยังไม่จบนะฮะแบบนี้นะฮะก็คงอยู่ในจะคงต้องใช้ระยะเวลาอีกระดับหนึ่งนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าจะขอย่อตัวลงมาก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นการจบรอบสัญญาณชุดนี้นะครับจบรอบสัญญาณชุดนี้ก็เป็นรอบสัญญาณนี้ก็เดินทางมาแล้วประมาณ 10 แท่งก็ประมาณ 700-800 จุดนะครับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ตรงนี้ นะฮะ ประมาณ 5 แท่งนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสที่จะเบรกย่อก่อนนะครับก็คือการพักตัวนั่นเองนะครับรอบสัญญาณขาขึ้นแต่เผอิญรอบสัญญาณนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะก็เป็นการ รอบสัญญาณจบรอบนะฮะเป็นการเกิดรอบสัญญาณที่สั้นๆเท่านั้นนะครับก็อยู่ในโหมดที่เป็นไซด์เวย์อยู่นะครับส่วนในวันนี้นะครับระยะใกล้บอกว่าอยากจะขอลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยขอลงได้อีกชุดหนึ่งนะฮะโดยที่นะคะรอบสัญญาณที่เกิดนะครับกำลังจะ confirm นะฮะกำลังจะ confirm ต้องรอให้ confirm ก่อนนะครับว่าจะเป็นมีโอกาสที่จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงหรือไม่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะฮะสัญญาณขาขึ้นอยู่บริเวณนี้อาจเล็กๆนะฮะ ตรงนี้บริเวณนี้ตรงไม้ที่ 1 ของเรานี้ก็จบรอบไปแล้วนะครับนะฮะขึ้นมาก็สักประมาณ นะฮะ 6,000 จุดนะครับแล้วก็อยู่ในโหมดที่เป็นการพักตัวน่าจะตั้งแต่ตรงนี้แหละนะฮะก็อีกสักประมาณ 2-3,000 จุดเป็นเรื่องปกตินะครับที่เรียกว่านะฮะ demand effective expansion นั่นเอง นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบๆเข้าโซนอ่อนแรงแล้วนะครับก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดแต่การย่อตัวครั้งนี้จะต้องรอนะครับรอรอบสัญญาณหรือว่ารูปแบบการเคลื่อนที่ที่ถูกต้อง confirm ก่อน นะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเมื่อวานนะครับเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเท่านั้นนะส่วนวันนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะก็ประมาณ3แท่งก็ประมาณ 600-700 จุดนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับบอกว่ามีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับหรือว่าขึ้นได้อีก1ชุดสรุปแล้วนะครับก็เป็นแค่ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ลงมานิดนึงยังคงเป็นกรอบที่เป็น sideway ซะมากกว่านะครับเพราะว่านะฮะในระยะใกล้ยังกลับตัวอยู่ในโซนสูญญากาศนะฮะสูญญากาศ นะฮะส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเดี๋ยวขอพักตัวแป๊บนึงนะฮะ แล้วหากเขาจะลงต่อนะครับเขาก็จะ confirm เนาะแต่หากเขาจะกลับขึ้นไปเขาก็จะจบรอบสัญญาณชุดนี้นะครับดังนั้นนะฮะถ้าเป็นมองการเคลื่อนที่ระยะใกล้เราจะคาดการไว้ก่อนว่าตอนนี้นะครับรอให้เขาทำ pattern ที่ถูกต้องก่อนนะครับตอนนี้เขายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์อันนี้พักตัวยาวเลย นะครับทั้งเป็นรูปหลุมแล้วก็เนินนะครับตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับจะต้องรอเลือกทางก่อน นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับอาจมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีก 1 ชุดนะฮะ อีก 1 ชุดแต่การเคลื่อนตัวครั้งนี้จะค่อยๆไหลลงซะมากกว่านะครับวันนี้นะฮะไหลลงนะฮะเพราะจะต้องให้เขาหลุดกรอบก่อนนะครับตอนนี้เขาจะวิ่งอยู่ในบริเวณนี้นะครับเพราะว่าบอกได้แค่การเคลื่อนที่ระยะใกล้กับความแรงเท่านั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern หรือว่าเป็นไม้ที่1นั้นยังไม่ confirm สักเท่าไหร่ แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอาทิตย์นี้เรายังมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับแต่เป็นเวลาหัวค่ำนะครับ confirm แล้วนะครับวันอาทิตย์นะฮะที่10ที่23นะครับวันอาทิตย์ที่23นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันเพิ่มเติมหรือว่าต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับเวลา 2 ทุ่มถึง 4-5 ทุ่มนะครับแล้วแต่บทเรียนจะจบหรือไม่นะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้กราฟใน time frame ที่เล็กค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเกิดการผันผวนในระดับที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่าเกิดจากการสวนกระแสของ Action Market นะครับหลายๆ Action แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ